สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับกับ Sofa Channel นะครับในคลิปนี้นะครับผมจะมาเล่าถึง story ในการสอบตั๋วทนายหรือว่าประกาศนียบัตรหลักสูตรวิชาว่าความของสภาทนายความนะครับผมซึ่งก็คือนี่นะครับผมนี่ขอโชว์ก่อนนะครับนี่ อันนี้ใส่ซองมาให้เรียบร้อยนะครับ เปิดให้ดูนะครับผม นี่นี่ชื่อผมนะครับ อ่าครับ วันนี้ก็จะมาเล่าถึงการสอบของผมนะครับว่า เป็นยังไงนะครับผมก็
มาเริ่มกันเลยนะครับ
ผมจบปริญญาตรีนะครับนิติศาสตร์บัณฑิตราชภัฏเชียงใหม่ภาคพิเศษนะครับ รหัสหกสี่นะครับนะจบปริญญาตรีสามปีนะครับจริงๆก็หลักสูตรสี่ปีนั่นแหละแต่ผมเทียบโอนนะครับมีปริญญาตรีก่อนอันนี้ใบหนึ่งละก็จบเมื่อมิถุนาหกเจ็ดนะครับสภาเปิดรับสมัครวันที่ยี่สิบหกสิงหาหกเจ็ดนะครับผมก็สมัครสอบอะไรตามขั้นตอนของเขาเรียบร้อยนะครับจนประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์สอบ ภาคทฤษฎีรุ่นหกสิบสี่ของสภาทนายความนะครับอตอนนั้นก็ มีติวนะครับมีติวฟรีของทางรุ่นพี่มหาลัยมาติวให้นะครับก็ พอรู้เพิ่มเติมขึ้นนะครับแล้วก็ไปฝึกเขียนเองนะครับ พอฝึกเขียนใช้กระดาษใช้หนังสืออะไรโอ้เยอะเยอะมากนะครับใช้กระดาษเยอะจริงๆเพราะว่า เราต้องฝึกเขียนเนาะอืม เพราะในภาคทฤษฎีเนี่ยจะเป็นเขียนเขียนแค่เหมือนสมุดกระดาษมีเส้นนะครับแค่นั้นเองนะครับไม่ไม่ได้เป็นแบบพิมพ์นะครับแบบพิมพ์จะเป็นภาคภาคปฏิบัตินะครับก็มีระยะเวลาตั้งแต่ รับสมัครนะครับยี่สิบหก สิงหาเนาะหกเจ็ดสอบสิบเก้ามกราคมหกแปดนะครับซึ่งประมาณเกือบเกือบห้าเดือนถ้านับนับตั้งแต่วันสอบเลยนะมีเวลาเตรียมตัวเยอะนะครับแต่ก็ผมอ่ะเป็นคนขี้เกียจอ่านหนังสือคนหนึ่งนะครับก็มาไฟท์จริงๆก็ประมาณหนึ่งเดือนก่อนสอบนะครับ ซึ่งระหว่างนั้นเนี่ยเราเราไม่ได้ฝึกเขียนเนาะอ่ะ พอสมัครแล้วเงี้ยเราก็ไม่ได้ฝึกเขียนแต่แต่ก็อ่านอ่านทบทวนบ้างเพราะว่าเคยเรียนตอนปริญญาตรีมาละวิชาว่าความนะครับหนังสือที่ใช้เตรียมตัวก็จะมีตอนที่ผมไปติวฟรีกับมหาลัยนะครับก็ ก็เขามีหนังสือให้นะครับก็ใช้หนังสือเล่มนี้ในการช่วย ช่วยตัวเองในการเตรียมตัวสอบนะครับอืม แล้วก็หาอ่านอะไรเยอะแยะจากเพจจากกลุ่มอะไรก็มีนะครับ ส่วนถุงกระเป๋านะครับผมใช้แบบนี้นะในการเข้าไปเลยเนี่ยสีเขียวลายการ์ตูนน่ารักน่ารักเห็นไหมแต่ทะลุเห็นหน้าผมเห็นไหมครับมันใส พออันนี้เมื่อกี้ข้างหน้านะครับอันนี้ข้างหลังนะครับข้างหลังใสหมดเลยนะครับเห็นหมดเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับผมก็จะมี liquid tape นะครับมันง่ายดีนะครับผมใช้อันนี้เทปเนี้ยมันสะอาดดีนะครับแล้วก็มันไวด้วยไม่ต้องรอแห้งนะครับก็ทำสำรองไปสักสองอันนะครับ ส่วนปากกาปากกาสีน้ำเงินเนี่ย สองแท่งสามแท่งก็ได้นะครับเผื่อมันตกเผื่อมันหัวบอดอะไรพวกนี้เนาะรู้จักหัวบอดใช่ไหมเออ ปากกาแดงไม่จริงๆในการเขียนนะไม่ต้องไม่ไม่จำเป็นนะครับแต่ว่าผมเอาไว้ mark ชื่อเป็นในข้อสอบว่าเออคนนี้โจทก์คนนี้จำเลยคนนี้พยานคนนี้ทนายความอะไรประมาณนี้เออที่ยงที่อยู่ ของทนายความอะไรประมาณนี้เนาะ อ่าส่วนในนี้ผมใส่ใส่เลขบัตรด้วยอ่าเดี๋ยวโชว์ให้ดูโชว์ให้ดู นี่นะครับอันนี้ใบใบสอบของผมใบสอบของผมนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับบางคนจะเอาจะอาจมีปากกาเน้นคำก็ได้นะครับเน้นคำเพื่อที่จะไปขีดเวลาฝึกเขียนตอนตอนหัดเขียนฝึกเขียนเนี่ย เราใช้ปากกาเน้นเราก็จะจำสีไปด้วยว่าอันนี้คือโจทย์สีเหลืองอันนี้คือจำเลยสีเขียวอย่างเงี้ยเป็น พยานสีนั้นสีนี้นะครับแล้วก็ทนายความที่วินิจฉัยมัญญาตก็อีกสีหนึ่งอะไรก็ว่ากันไปนะแล้วแต่คนถนัดนะครับรุ่นผมนะครับรุ่นหกสิบสี่นะครับประกาศผลสอบภาคทฤษฎีเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์นะครับหกแปดนะครับ ก่อนประกาศนะครับก็โอ้โหจะผ่านไหมวะเนี่ยเพราะเราจริงๆเราเขียนตอบได้นะเออเราเขียนทำครบทุกข้อแต่ไม่รู้จะผ่านหรือเปล่าอย่างเงี้ยก็ใช้เวลาประมาณสองเดือนนะครับในการประกาศผลสอบนะครับ ก็ตอนนั้นกำลังขับรถกลับบ้านเออเลิกงานแล้วขับรถกลับบ้านมีเพื่อนอ่าอ๋อลืมบอกว่าผมไปสอบกับเพื่อนอีกสองคนนะครับรวมเป็นสามคนนะครับ น้องอีกคนนึง น้องอีกคนนึงก็ ส่งผลมาถามว่าผ่านไหมผมก็บอกว่าโอ้ผมขับรถอยู่ไม่ทันได้ดูประกาศแล้วเหรอเนี่ย หายไปสักพักนึง เราก็กำลังขับรถน้องติดไฟแดงอยู่อย่างเงี้ย เออ น้องเขาก็ ส่งกลับมาว่าเออยินดีด้วยผ่านแล้วนะเงี้ยมีชื่อเรียบร้อยแคปหน้าจอมาให้เรียบร้อยนะครับโอ้เราก็แบบ ร้องดีใจในรถเลยนะครับอ่า ก็ดีใจอยู่ สองสาม วันนะครับเราก็กลับมาเครียดอีกละเอาแล้วภาคปฏิบัติอ่ะเราไม่เคยเจอแบบพิมพ์สารเราจะแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราต้องเขียนยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ย จนมาเจอหนังสือนะครับเจอหนังสือเล่มนี้นะครับนี่ เอกซเรย์ตั๋วทนายนะครับเป็นปกสีแดงนะอ่าปกสีแดงนะครับก็ ก็อ่านโอ้มีหมดเลยนะครับมีแบบพิมพ์มีทุกอย่างนะครับอยู่ในนี้นะครับก็ลองไปหาซื้อกันได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่คำอธิบายคลิปนะครับลืมบอกผมลืมบอกอีกเรื่องหนึ่งนะครับในการสอบภาคทฤษฎีนะครับก็มันจะมีทั้งปรนัยและอัตนัยนะครับในส่วนของอัตนัยเนี่ยทางมหาลัยผมมีรุ่นพี่เขามาติวฟรีให้นะครับผมก็จะใช้ตรงนั้นนะมีหนังสือด้วยนะครับในการทบทวนแล้วก็เขียนตอบนะครับแต่ในส่วนของปรนัยเนี่ยผมใช้หนังสือเล่มนี้เนาะอืมนี่ เอ็กซเรย์ตั๋วทนายนะครับปกสีเหลืองนะครับอ่าเพราะมันจะเขียนเลยว่า คู่มือสอบตั๋วทนายสำหรับ ข้อสอบปรนัยนะครับในนี้ก็จะมีทั้งหมดเลยนะครับในข้อสอบปรนัยที่จะต้องใช้ ตอบข้อสอบปรนัยของภาคทฤษฎีนะครับเพราะว่าในของภาคทฤษฎีเนี่ยออกได้ทุกเรื่องนะครับออกได้ทุกเรื่องเลยแม้กระทั่งการสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมอะไรพวกนี้ของตำรวจซึ่งเราไม่รู้นะครับอย่างเช่นการเจาะยิงเงี้ยอ่ะถ้ามีกระสุนปืนที่บาดแผลแสดงว่าเจาะยิงในระยะ ใกล้ประมาณหนึ่งเมตรนะครับอ่าแล้วก็ในส่วนของภาคปฏิบัตินะครับที่ผมเตรียมตัวสอบเนี่ยผมจะหาแนวข้อสอบของสภาทนายความมาในการใช้ เตรียมตัวสอบด้วยนะครับเพราะว่ามันจะได้แบบเรียนรู้จากข้อสอบจริงนะครับอ่าอย่างเช่นเล่มนี้นะครับ นี่เล่มของ ข้อสอบแนวความตอบของ สภาทนายความนะครับในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับผม อันนี้ของรุ่น สี่สิบห้า ถึงรุ่น ห้าสิบสอง นะครับก็ลองเอามาอ่านโจทย์แล้วก็ลองเขียนตอบแบบพิมพ์ดูนะครับไปหาแบบพิมพ์มาตามเว็บทั่วๆไปก็ได้นะครับปริ้นมาแล้วก็มาลองหัดเขียน เอาข้อมูลในข้อสอบมาลองเขียนแบบพิมพ์ดูแล้วลองจับเวลาดูว่า เราเขียนได้ไว พอดีไหมนะครับเพราะว่ามีเวลาสี่ชั่วโมงในการทำประมาณ หกเจ็ด ข้อนะครับตามคำสั่งของข้อสอบนะครับ ก็มีรุ่นนี้นะครับผมมีอีกเล่มนึงนี่ก็คือรุ่นนี้นะครับรุ่น ห้าสิบสามถึงหกสิบ นะครับอันนี้คือล่าสุดละล่าสุดที่มีในตลาดแล้วนะครับผมก็พยายามหาซื้อมานะครับซึ่งถ้าซื้อใน Shopee เนี่ยมันก็จะราคาขึ้นมานิดหน่อยนะครับแต่ถ้ามีโค้ดส่วนลดหรือว่ามี coin ในของ Shopee เนี่ยก็จะลดได้อยู่นะครับ ก็ผ่อนได้ด้วยนะบางร้านมีให้ผ่อนด้วยนะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สามเดือน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ห้าเดือนอย่างเงี้ยในการเตรียมตัวสอบของผมเนี่ย จริงๆเขาคนอื่นนะครับเตรียมตัวสอบหลังจากเริ่มฝึกงานใช่ไหมหกเดือนใช่ไหมก็เตรียมตัวไปฝึกงานไปนะครับกลับมาก็ทบทวนฝึกเขียนข้อสอบไปนะครับผมเนี่ย มาฝึกเขียนจริงๆจังๆอ่ะหนึ่งเดือนก่อนสอบนะครับซึ่งเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเลยนะแต่ผมคิดว่า สมองของผมในการเตรียมตัวสอบเนี่ยมันจะจำได้ดีก่อนสอบหนึ่งเดือนนะครับถ้ามันก่อนหน้านั้นเนี่ยเราก็จะแบบเบลอๆมึนๆงงๆเอาสมองไปเล่นเกมบ้างเอาไปทำอย่างอื่นบ้างครับช่วงนั้นติดเกม Hay Day นะครับก็แรกๆก็เรื่อยๆใช่ไหมฝึกเขียนไปเรื่อยๆนะครับผมก็ฝึกเขียนไปเรื่อยๆจน ใกล้ๆวันสัปดาห์สุดท้ายแล้วเนี่ยโอ้โหยิ่งเครียดเพราะว่าตอนนั้นน่ะมันจะเป็นห่วงที่นายกสภาหมดวาระนะครับพอนายกสภาหมดวาระเนี่ยก็ต้องเลือกตั้งใหม่แล้วเปลี่ยนนายกใหม่แล้วตอนนั้นน่ะเป็นนายกสภาคนใหม่ที่ไม่ใช่ทีมเดิมนะครับเป็นทีมใหม่ทั้งหมดเนี่ยผมก็กังวลทุกคนก็กังวลนะครับเพื่อนๆที่ไปสอบด้วยกันอีกสองคนก็กังวลว่าเอ๊ะข้อสอบมันจะเป็นยังไงข้อสอบมันจะยากไหม เออมันจะเหมือนข้อสอบที่มันผ่านมาไหมที่ที่เราฝึกเขียนกันในสองเล่มนะเล่ม เนี่ยอ่าฝึกเขียนเนี่ยว่ามันจะได้ไหมนะครับถึงวันสอบนะครับพอถึงวันสอบวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยาเนี่ยก็
พอถึง
พอเห็นข้อสอบปุ๊บ พลิกคำสั่งก่อนเลยอ่านคำสั่งก่อนเลยปุ๊บ มีคำสั่งทั้งหมดหกข้อใช่ไหมตามนี้เลยนะครับซึ่งโอ้ยเราสบายเราเตรียมตัวมาแล้วนะครับโคตรง่ายเลย เอออ่านอ่านคำสั่งเนี่ยโคตรง่ายเลยใครๆก็เห็นว่าง่ายง่ายเราแบบ พออ่านโจทย์ปุ๊บเราเงยหน้าขึ้นมาเรายิ้มละอ่าเรายิ้มเรามองซ้ายมองขวาทุกคนเฮ้ยแม่งอมยิ้มกันหมดเลยว่ะแม่งโคตรง่ายเลยอย่างเงี้ย เออพอกรรมการบอกอ่ะให้เริ่มทำได้นะครับอ่านโจทย์เลยอย่างเงี้ย ผมยังไม่ทำปรนัยนะครับผมทำอัตนัยก่อนเลย เราก็อ่านโจทย์ไปเรื่อยๆอ่านไปอ่านไปอุ๊ยทำไมมันแบบดูเหมือนซับซ้อนจังเลยอย่างเงี้ย เริ่มเครียดแล้วทีนี้เริ่มเครียดละหนังสือบกทวงถาม มีวันที่ระบุตามในข้อสอบเลยว่า วันที่นี้ให้ส่งถึงผู้กู้ วันที่นี้ให้ส่งถึงผู้ค้ำอ้าวแสดงว่าก็ต้องทำสองฉบับสิ ทำฉบับเดียวกันก็ไม่ได้
Oh my god.
โอ้ผมก็โอ้งานงานเข้าแล้วครับในห้องสอบเนาะว่าเราต้องทำสองฉบับปกติเนี่ย ตั้งแต่ภาคทฤษฎีนะครับหรือว่าข้อสอบปฏิบัติทุกรุ่นนะครับที่ผ่านๆมาที่ผมมีเนี่ยเขาให้ทำแค่ฉบับเดียวนะครับหรือทำส่งถึงสองคนนั่นแหละทั้งผู้กู้ผู้ค้ำแต่ในฉบับเดียวกันนะครับแต่อันเนี้ยให้ทำแยกโอ้โห เราก็จำได้แหละเพียงแต่ว่ามันต้องทำสองรอบนะครับซึ่งไม่เคยมีมาก่อนนะครับในในการสอบในข้อสอบแนวข้อสอบเก่าๆนะครับ แล้วที่ตลกอยู่อย่างหนึ่งคือคือตอนสอบภาคทฤษฎีนะครับ สองชั่วโมงปุ๊บเงยหน้ามา กรรมการบอกอ่ะออกห้องสอบได้นะครับใครจะออกก็ออกเนี่ยเสร็จแล้วก็ออกเนี่ย ผมเงยหน้ามาก็คือ แทบโล่งครับคือหายไปเกือบครึ่งเนาะแต่พอภาคปฏิบัติเนี่ย เงยหน้าสองชั่วโมงปุ๊บคนเต็มแน่นเอียด ไม่มีใครลุกเลยนะครับไม่มีใครลุกก้มหน้าก้มตาทำอย่างเดียว มองซ้ายมองขวาก็ก้มหน้าก้มตาทำอย่างเดียวนะครับสามชั่วโมงก็ไม่มีใครลุกแน่นเหมือนเดิมนะครับจนครบสี่ชั่วโมงนั่นแหละคือ โอ้คนก็ทยอยลุกเนาะบางคนก็เสร็จแล้วบางคนก็ยังไม่เสร็จ แต่ก็จนจนจนกรรมการต้องบอกว่าเออเสร็จได้แล้วก็วางปากกาใครเขียนจะกาหัวกระดาษห้ามส่งอะไรอย่างนี้ เออก็ขู่กันไปนะครับแต่ผมก็ สำหรับผมเนี่ย สิบนาทีสุดท้าย ปรนัยผมยังไม่ได้ทำสักข้อเลยนะครับมียี่สิบข้อนะปรนัยผมยังไม่ทำแล้วก็เพิ่งเสร็จอัตนัย คำฟ้องอาญาเป็นคำฟ้องสุดท้ายที่ผมเขียนนะครับ แล้วก็อีกสิบนาทีสุดท้ายผมมากากบาท ปรนัยยี่สิบข้อเออพอปรนัยฝนข้อสุดท้ายเสร็จปุ๊บกรรมการบอกว่า หมดเวลาให้วางปากกาเนี่ยถ้ากรรมการคนไหนเห็นว่าถือปากกาอยู่ จะกาหัวกระดาษ ผมก็โอเสร็จพอดีไม่มีทันไม่มีเวลาได้ตรวจแล้วครับว่าคำฟ้องคำขออะไรเนี่ยผิดไหมนะครับ ก็เอาหมุดมาเจาะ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 รวบรวมเสร็จส่ง ทีนี้ก็ไปลุ้นเอาว่าประกาศผลสอบจะผ่านไหมนะครับ ต้องเล่าก่อนว่าก่อนวันประกาศผลสอบเนี่ย มัน มันก็รู้สึกเครียดนะครับ เออเพราะว่าเราเราทำได้แต่ว่าเรา พอไปดูเขาเฉลยเขาคุยกันปุ๊บ เราผิดนะเออเราผิดก็ก็เยอะอยู่พอสมควรนะครับแต่ว่า ทำยังไงได้ล่ะเราแก้อะไรไม่ได้แล้วใช่ไหมเราส่งไปแล้วเออ เพราะนั้นก็ เครียดอยู่พอสมควรว่าจะผ่านไหมนะครับถ้าถ้าไม่ผ่านเนี่ยเราจะเสียเวลาเสียเวลาไม่พอเสียเงินอีก สองพัน ในการรักษาสภาพนะครับ พอถึงวันที่ยี่สิบตุลานะครับซึ่งเป็นวัน ผลประกาศผลสอบภาคปฏิบัตินะครับก็ปรากฏว่าผมมีชื่อนะครับแล้วก็มีชื่อทั้งสองคนที่เออมีชื่อทั้งสามคนที่ไปสอบด้วยกันนะครับก็โอ้ดีใจนะครับดีใจมากนะครับ ไม่รู้จะพูดยังไงนะว่าโหโคตรดีใจเลยก็เตรียมตัวไปสอบปากเปล่าซึ่งก็เครียดอีกละว่า
นะครับเนาะ
เขาให้ถามอะไร แล้วสิ่งที่ถามมัน ถ้าเราตอบผิดจะเป็นอะไรไหมนะครับเออ เครียดอยู่ช่วงหนึ่งนะครับจนสถาบันติวกฎหมายอมรอเนี่ยเขาก็โพสต์ในเพจนะครับว่าใครจะสอบปากเปล่าก็มีคลิปติวให้ฟรีก็ต้อง ขอบคุณพี่ดิวกับพี่โอ๊ตนะครับที่ติวครั้งนี้นะครับแล้วก็เก็ง คำถามสอบปากเปล่าตรงทั้งสองข้อนะครับผมสอบปากเปล่าในช่วงบ่ายของวันที่สองพฤศจิกายนนะครับก็คำถามข้อหนึ่ง อธิบายหลักการยื่นบัญชีระบุพยานในคดีแพ่งนะครับซึ่งตอนนั้นอ่ะคำถามมันยาวนะเออในกระดาษคำถามที่เขาเอาให้เนี่ยมันยาวประมาณว่าในคดีแพ่งสามัญเนี่ย หลักเกณฑ์ในการยื่นบัญชีระบุพยานมีอะไรบ้างนะครับตอนนั้นผมก็อุ้ยจะตอบยังไงดีอย่างเงี้ยแต่ พี่ดิวก็บอกว่าในคลิปที่ติวฟรีนะก็บอกว่าให้ไปให้จำระยะเวลาในการยื่นบัญชีระบุพยาน ปกติกับบัญชีระบุพยานเพิ่มเติมไปนะครับก็เจ็ดกับสิบห้าเนาะ เออผมตอบก็โอ้โอเคเขาก็กรรมการก็เออยกนิ้วให้นะครับว่าตอบถูกนะครับ ส่วนข้อสองนะครับสิทธิ์ในการนำคดีอาญามาฟ้องระงับไปมีกรณีใดบ้างนะครับ ก็ในคำถามที่กระดาษบนโต๊ะก็ประมาณนี้เลยนะครับก็ผมก็พูดนำไปก่อนเลยว่าปวิอาญามาตราสามสิบเก้าครับ เขาก็โอ้ยยกนิ้วให้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนะ ผมก็บอกไปว่ามีนี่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  ตอบได้สักสองสามข้อเขาก็บอกอ่ามีอะไรอีกอ่าเดี๋ยวอีกสักสองข้อเดี๋ยวจะให้ผ่านละเงี้ย ผมก็ตอบตอบตอบไปแล้วก็เอาเอานิ้วนับไปด้วยนะเออเอานิ้วนับไปด้วย มันมีเจ็ดข้อใช่ไหมเจ็ดอนุมาตรา ผมก็ตอบไปเจ็ดอนุมาตราเสร็จปุ๊บโอเคไปได้ แล้วเรามาดู ตัวบทอีกรอบหนึ่งอ้าว เราตอบผิดนี่หว่า ตอบถูกจริงๆประมาณสักสี่ข้ออีกสามข้อเราเรา เราอาจจะตอบอ้อมโลกไปหน่อยอย่างเงี้ย เออเขาแต่เราก็ถูกนะเออเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับเขาก็ให้เราถูกให้เราผ่านนะครับ ก็สบายใจไปแล้วนะครับเนาะว่า เออสอบปากเปล่าผ่านละเหลือแต่ การอบรมจริยธรรมออนไลน์ กับอบรมจริยธรรมในวันพิธีรับใบประกาศนะครับก็สบายใจนะครับเหลืออีกแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ในการจะผ่านแล้วนะครับในการได้รับใบประกาศนียบัตรนะครับจนถึงวันที่สามสิบพฤศจิกายนสองห้าหกแปดนะครับผมก็เข้ารับอบรมจริยธรรมแล้วก็เข้าพิธีรับใบประกาศนะครับผมก็ได้ใบประกาศอันนี้มานะครับ นี่ รับกับมือองคมนตรีนะครับทิ้งท้ายนะครับผมสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่อยากจะสอบ ใบอนุญาตทนายความนะครับเนาะหรือฝันอยากจะเป็นทนายความนะครับนี่คือขั้นตอนแรกในการที่จะ ได้เป็นทนายความตามที่หวังไว้นะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ทุกคนที่อยากจะสอบตั๋วทนายความทุกท่านนะครับเอาไว้ผมจะมาแชร์ทริคในการสอบการเตรียมตัวนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ